คันแม่นเนื้อนี่ประมาณพอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ครับพ่อความความสุกครับ
ความความสุขบ่ลูก
ครับ
ห่วยพอแล้วว่าเก้าสิบพู้นแหล้ว
โชคดีเด้อครับพี่น้องเอ้ยได้มากินฝีมือพ่อน้อยนี่ครับเฮ็ดแซ่บคักขนาดครับผม
บาดพักยุบมันก็แล้วพอดีแล้วเนาะลูก
ตั้งยอขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ไส้ตำถั่วไหมครับ
คือบักกอก
อืมคุณครับเบิ่งแหน่ครับเป็นบ่วงเป็นบ่วงเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
อื้อหือ
ตอนใหญ่แท้ล่ะ
เอาเลยครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมมาละออมปลาเอ็นครับ
อืม
เพราะว่า
บ่ต้องใส่ข้าวเบื่อหลายเด้อค่ะ
เอาเฮาตู้เย็นไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละครับมันทรงเหี่ยวๆเนาะห่วยเลยเก็บเฮาตู้เย็นเลยครับมื้อนี้แหละเอ็ดโคออมแซ่บๆสู่กินครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปเอ็ดโคก่อนได้อครับป่านนี้เสือหม้อกันครับ
บ่ต้องใส่ข้าวเบื่อหลายเด้อค่ะ
เออเดี๋ยวเราแบ่งใส่จากเครื่องนะเรียกว่าแซ่น้อยๆนึงว่ามันขึ้นมาแล้วป่านนี้
เอาเลยนะครับบัดนี้
เอ็ดโคมาแล้วได้ครับพี่น้องบานนี้แหละมาปรุงเครื่องแล้วไปอ้อมแล้วครับปลาไหล
เฮ้ยสีงามขนาดครับ
อ่อนเหลืองไอ้พี่เลยแหละ
อ้าโถพ่อคือคั่วได้งามเลยครับ
สีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะครับ
ครับผม
ประมาณนี้แหละโอ้
โอ้ใจการเลยครับพ่อ
เจออยู่ได้พี่น้อง
พริก
อ่อมปลาเอ็นสู้ไอ้ทูนกินกันนะมื้อนี้
กรอบดีขนาดครับพริกแม่ปางครับ
ว้ายว่าเราว่ามันคักกว่าซุปป่าวันนี้เอ้ยแซ่บ
ปลาไหลวะดีครับพ่อ
แม่น
อืม นี่พ่อน้อยคั่วเอาขี้เอาไส้มันออกหมดเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
แม่นเพราะว่ามัน
อ๋อเพราะว่ามันตัวใหญ่บ่ครับพ่อ
มันพ่อเข้าตู้เย็นไว้มันมันมีสดนะคันบ่สดห้อยฝานเลยแหล้ว
อ๋อ ครับผม
ถึงไส้ถึงไปเลยเลย
ครับ
แต่ว่าบีมันพอไม่ได้ทิมเนี่ยอ้อมเสื้อเลยแล้วแกครับผมผักสุดผักอ้อมก่อน
<laughs> ของจริง ครับ
นี่แหละครับอันนี้มาโทนป้าแม็กครับนี่เพิ่นเอามาให้ลูก
อ๋อ
หักเพิ่น
ครับ
ผักงามงามเพิ่นว่าเอาเพนเลยเนาะเอานมเอานมเพนเลยละซีดใส่นมสดเพิ่นเลยนี่ล่ะ
อืม
โอ้ยคือดีแท้ป้าแม็กซะเนาะ
เอาเอานมเฮ็ดบ่ติครับ เอาเอาเอานมหดเดี๋ยวครับ
อัน แม่นลูกใส่นมหดฮะเผ็ดเลยล่ะมัน
ฮ้วย โอ้ แต่จี๊ดจ๊าดเลยครับพี่น้อง
ปลาไหลมันต้องเผ็ดจักหน่อยเด้มันถึงมาแซ่บลูกบัด
อ่อมปลาไหลนะครับ
ไหลก่อนเด้อ
อ๋อ อันนี้ก็แช่อ่อมนี่ต้องมีนี่ครับพี่น้อง สูตรผู้ไทยนี่
เข้าบือเข้ามาล่ะครับ
เป็นข้าวสารเหนียวแช่น้ำไว้ประมาณยี่สิบนาทีครับผม เดี๋ยวจั่งถ้าตำไว้ทีหลังครับ
เทเสือเลยละ
โอ้โฮ ลมเย็นดีคักขนาดเนาะครับพ่อ
หนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
อันนี้ก็สิพ่อน้อยก็สิฝานตะไคร้ใบใบมะกรูดได้แล้วบ่ครับพ่อครับ
ได้เลยเด้พอหามาไว้หมดละ
อ๋อ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปคั่วใส่นำกัน
แล้วก็เราเอาไปโคกซะก่อนล่ะครับ โคกให้มันแห้งๆก่อนล่ะครับ
นี่
ขาอ่อนนำ
ข่านี่ก็ต้องใส่ ตอนตำเฮ็ดสู่พ่อรุนกินตำก็เฮ็ดสูตรพ่อล่ะครับ
เสิร์
โอ้ ว่าแม่นได้การอยู่เดะครับ
เสิร์ฟเป็นโหเลยนะ
แบบ คั่วหอมหอม
พอน้อยมีค่อยฝัน น้อยก็ได้เด้อันคันขาด
ครับ
ประมาณนี้
ใส่ข่านำพร้อม
เอากลิ่นหอมมันครับ
เพิ่มความหอม ใส่ก็ใส่ให้พอดีครับผม ใส่ข่าหลายมันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับ
อันนี้ก็เอากลิ่นหอมไว้ก่อนเลยนะ
แต่ว่านี่ขาดบ่ได้คือใบมะกรูดครับนี่ ทีเด็ดเลยครับนี่การ
บัดบัดละปงก็ละเซอร์อีกทีหลังอยู่ดิลูก
แม่นครับ อันนี้ใส่ลดความ
เซอร์หม้ออีก
ความคาวตอนคั่วนำพร้อมครับ ความหอม
อันนี้ก็ละเซอร์
เอ่อ
ปลาเดะเซอร์เกลือละบาดนี้
กระเทียมเราบ่ใส่เนาะครับพ่อเนาะ เพราะเพราะว่ามันเป็นปลาไหลไหมครับพ่อ
เออมีเซอร์แล้วลูกมัน แม่น
มันบ่แม่นหนูเป็นหยังเนาะครับ เอาแบบ
มาคิดแฮงเฮ้อเซอร์มอน
ผงชูรส เกลือ ปลาแดก ส่ำนั้นตั่วเนาะครับ อ่า น่าจะ
แม่นลูกเดี๋ยวหาโบ่งก่อนเด้อ
นี่ครับ ขนาดเกลือ เกลือบ้านดุงครับผม
เพราะว่าปลามันหลายเติบครับสีจะ นักๆมือจังนะ
ครับ
สองตัวนี่ประมาณกิโลเลยครับ
โอ้โฮ โอ้ย คิดภาพตอนมันสุกแล้วเป็นตาแซ่บสุดพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
ปลาแดกอยู่นี่ครับพ่อ
นี่ปุ๊กเก่านี่แหละครับพี่น้อง
ได้ โอ๊ย กินนี่
โอ้คือเป็นตะสี
<laughs>
จำเสียบแถวประเดะตัวนี้ ขลดเอาน้ำโนมขึ้นมาก็ได้ครับพี่น้อง
<coughs> คันแม่นสูตรทางผู้ลาวก็สิแบบต้มน้ำก่อนเลยครับพ่อ
บ่อันอันเอส
สิคันบ่ซั้นก็ต้มพร้อมน้ำเลยครับ
เอสออมนี่บ่ลูก
แม่นแม่นครับ จะบ่ได้เฮ็ด จะบ่ได้คั่วครับ ประมาณนี้ไหมครับพ่อ
แต่ว่า ผู้ไทยก็คือเดียวเด้ส่วนมากมีแต่พ่อน้อยนี่นะเอ็ด
แม่นบ่ครับพ่อ
แปลกแปลกหมู่
แต่ว่าสูตรนี้เดะ
ว่ามันมีความหอม
ครับ แม่นคือจั่งพ่อว่าล่ะครับ สูตรนี้มันจะ
แต่พอ
มันจะเฮ็ดให้ดึงความหอมของปลาไหลออกมาแหมครับ
ซุ่ม
แล้วลดกลิ่นคาว
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอ็ดสู่กินเพิ่นก็เอ็ดคือตำเว้าหั่นล่ะ
ครับแบบง่ายง่ายเลยเดะครับพ่อแบบปึ๊บ
เอ้ยก็คือแก แม่น
แต่ว่ามันก็ มันก็แซ่บไผแซ่บมันเนาะครับพ่อเนาะแต่ว่าแต่ว่าสูตรสูตรนี้มันจะบ่มีกลิ่นคาว
แต่นี้บัดทีนี้มันเลย
บ่มีกลิ่นหยังแบบ
มาพลิกแพลงเทคนิคเอาจักหน่อยครับพี่น้องคือส่งอย่าเฮาทากว่ามันจะหอมจะแซ่บกว่าไหมครับ
ครับ
ก็เลยจัดแบบนี้เลย
เหลือ ครับ
แล้วก็เนื้อปลาก็เปื่อยไวแท้เด้เพราะว่าเฮาโคมันมีระบบเผาผลาญ
ครับ แต่ว่ามันได้ความหอมแบบ โอ้ย คักขนาด
ตัวนี้มีดินนักกระโดดนะครับเพราะว่าเนื้อปลาไหลมันหวาน
อ๋อ
เอาพอแซ่บๆนี่นะ
เอา เอา เอาพอรู้สึกว่านัว
แมน
เรียบร้อยแล้วเดะเนาะครับบัดนี้
ครบแล้วได้ลูกเนาะ
คันบ่เติมน้ำจักหน่อย
ว่ามัน
หรือว่าเราบ่ต้องเติมก็ได้ครับพ่อ
อันนี้บอก
เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะครับ
มีท่านเติมก็ได้ดอกลูกเบิ่งกันเพราะว่ามัน
ครับผม
มันตอนเอ็กโคมันก็มีน้ำติดมาเนี่ยอยู่
ครับ
เอาไปนำกันเด้อ เสือๆก่อน บ่ล่ะลูก
ไฟก็ติดอยู่เดะครับพ่อครับ
บ่
เติมถ่านเติมหยังก็น่าสิได้การอยู่ครับ
บ่ดังไว้ โอ้ติดอยู่แล้วเนาะ
ครับพ่อ
สุมเสิร์ชเก่าดอกครับหนึ่งเข้าซุกเมื่อเช้านั่นป้า สุมไฟไว้ก็น่าหาได้ออมปลาเอ็นสิเด้
ครับ
สิเลยละ บีมันพอมีได้ทิมเด้
อืมครับ
เดี๋ยวเขาล่นเครื่องปรุงฮีเด้ ล่นเครื่องปรุงเอาไว้กันเด้อ นี่ครับบีปลาไหล
บี <coughs> บีปลาไหลเนี่ยครับพี่น้องเอ๊ย มันสิเป็นขมหวานเนาะครับ
โอ้เอาให้พี่น้องเบิ่งเด็ดๆกันเด้อ
นี่ครับ
นี่แหละครับ นี่
มื้อนั้นที่พ่อเฮ็ดเมนูหยังว้า
โคโลอยู่
พอกินเนาะ ขมหวานแซ่บคักขนาดครับ
มันมันมีที่ขมแห้งได้บีปลาไหลเนาะ
ครับ อ๋อ ต้มส้ม เออมื้อมื้อที่เราต้ม
อืมมัน
ต้มส้มนะครับพ่อ
ขมแซ่บ อ่ะ
อย่าบอกจักหน่อยก่อนพี่น้องมันยังแดงอยู่ครับ
เราได้หยอดน้ำจักหน่อยเดี๋ยวลูกเขาล่นเบิ่งแล้วคือส่งมีได้น้ำกันเลย
โอ้ พี่น้องลมครับ พู้นน่ะ โอ้โฮ
เติมน้ำจักหน่อยกันเด้อเปิดโคครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับ
หัวพ่อน้อยบ่ผ่าเลยเด้อครับ อ๋อ หัวปลาไหลบ่ต้องผ่า
โอ้มีต้องผ่าก็ได้ลูกเพราะมีค่อยโหผ่าแล้วโหปลาปลาปลาข้อใหญ่คือเดียวแต่ขั้นผ่าแล้วคือมัน
มัน ครับ อืมเราดูด อืม เสียอรรถรสบ่ครับ
เสียอรรถรส <laughs> บัดนั้นก็กินน้ำเดียวน้ำกันคือเก่าแล้วครับ
ครับ บัดนี้เดี๋ยวรอให้มัน
ฝาหม้อปิดไว้สักพักแล้ว
เฮิมๆก่อนเนาะครับพ่อเนาะ จั่งมาเปิดฝาหม้อ
พุ่นละจนมันฟดอุ๊ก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 พุ่นละครับจึงค่อยมาขลุ่นครับบัด
คะลนอีกครับ นี่ ถ้าเบิ่งเด้อครับ ถ้าเบิ่งเด้อ
สุมไฟเสือกันเด้อบัด
ครับ ป๊าดโถพี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียงครับผม อ้าว เปิดผอบพบนางมโนราครับ <laughs> มือ
เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
โอ้ย
น่ากินบ่พี่น้อง
หอม
ห้ามติดพื้นขลุ่นจังหน่อยโอ้มันบีบน้ำออกมาเนาะเสือน้ำไว้หน่อยๆนี่
อยาก
ปิดไว้นี่ละจนกว่ามันละแห้งพอละพี่น้อง
อยาก อยากมีแนวอั่นอั่น ดูดควันไหมครับพ่อครับ
โอ้ห่วย
โอ้ คือสิได้เห็นภาพงามงามนั่นเด้อครับ
นี่ละลูกเอาแบบนี้ละมันยังเป็นธรรมชาติ
<laughs> เป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่น
มีควันมีหยังนี่
ค้างเสื้อไฟมันก็ต้องมีควันมีอายอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
อืม
ครับ
ปิดไว้กันเด้อครับพี่น้อง มันไปเปื่อยสุกๆพอละแห้งพอดีพอละไป
จั่งสิเปิดฝาหม้อคนหวัดดีครับพ่อ
เสิร์ยังละเสิร์น้ำเข้าเบือบันครับ
อืม
เสิร์น้ำเข้าเบือแล้วก็ พอมันฟดอีรอบถ้าว่าปลาสุกก็เสิร์ฟพักครับพี่น้องบัน
ครับ
พักเตรียมไว้เรียบร้อยครับ โอ้ฟืนไม่แกงคูนได้กะ
อ๋อ
แห้งแล้วได้ครับพี่น้องบัน
บ่ได้เอาแบบให้มันแบบแห้ง ๆ คักคักเลยบ่ครับพ่อ หรือว่า
เอาแห้งอยู่ลูกมันก็เลยแห้งพอดีขลุ่นไปอีกมีเกินนาทีแล้ว
อ๋อ ครับ โอ้
สวยสวย
คันแม่นเนื้อนี่ประมาณพอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ครับพ่อ ความ ความสุกครับ
ความความสุขบ่ลูก
ครับ
ห่วยพอแล้วว่าเก้าสิบพู้นแล้ว
เก้าสิบ เดี๋ยวตัก
ตักให้พี่น้องเบิ่ง
<coughs> นี่ครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> อันนี้เป็น อั่น ข้าวสารเหนียวล่ะครับ ตำตำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผสมน้ำครับผม อัน อันนี้อย่าใส่หลายปานใดเด้อครับพี่ พี่น้องครับ เอากะพอประมาณเด้อครับ มันจะเหนียวโพดเนาะครับพ่อเนาะ ครับ
อันปลาไหลสองตัวขนาดนี้ก็เสิร์ฟประมาณ ก็เครื่องทัพพีนี่แหละครับ ตอนนี้ในตำครับ เม็ดข้าวสารเข้ามานะครับ
ครับ
เวลาตำมาแล้วมันก็น้ำ
<coughs>
เป็นน้ำเขาเนาะครับคันเสื้อหลายมันละเหนียวเนืดโพด
แต่ว่าแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักแหล้วเนาะครับพ่อ
อ่าหาผู้มักเหนียวมักข้นก็ใส่ทีเดียว
ตำนี่มักแบบเหนียวนิดนิดไหมครับพ่อครับ เหนียวแบบนิดนิด พอแบบมันกินเข้าคำ คำเข้าจั่งซี้นะครับ
คันเหนียวหลายสดเนี่ยนี่เนาะมันเนืด
แม่นแม่นครับ มันจะดูแบบบ่โล่งคอปานใดครับ
โอ้เด็กกะพี่น้องในบัดนี้แห้งละ
นี่ครับผม
ร่วนเขาเดือเข้ามากันนะสีมันแตะๆจังไหมอ่ะละเสือแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้แห้งละดังสดๆละนี่เดี๋ยวก็น้ำมาเติมกันนะ
อะ เขาเติมน้ำเข้าไปนี่ เหลียงงามเดะคักแท้วะ
น้ำตัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อย
<chuckles> พู้นครับพี่น้อง
นี่
เอ๋ย
เป็นโตเป๊ะเลยครับ
นี่ครับ เทคนิคการ
อ่ะปิดฝาหม้อไว้หดน้ำหน่อยผลไม้ลูกพัก
ครับพ่อ
พักกระสาบหนึ่งรถเด้
ครับ
เดี๋ยวขอจังหน่อยก่อน
ผักก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็ชามหนึ่ง
โอ้ปลาไหลมันเนาะมันยิบๆเลยวะอ่ะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
นิดหนึ่ง ตามความรู้สึกก็ต้องได้เป๊ะครับผม
ว่ามันสุกว่ามันแห้งมันลงโตพอดี
มันจะ พอ พอดีเติมผักไปเนาะครับ
หล่นจังไหมกันเด้อครับยันเข้าเบอร์ติดก้นหม้อครับเวลาสุกแล้วก็เป็นเป้งอยู่แต่ก้นหมดครับ
<clears throat> อ
เบอืร์เข้ามามันลงไปท้อนก้นฮะบัดได้การปิดฝาหม้อไว้บัดคนละครับก้าว่ามันจะเปื่อยผลแล้วยังเราพักมาเสิร์ฟครับโอ้ได้หลายพักเลยมันนี้ครับเสิร์ฟ
ม โอ้ย กฐินน้อยคือยุ่งแท้ครับกฐินน้อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เมื่อยหลาย ขายหมูแดดเดียวกับแจ่ว
ตอนนั้นผัวว่าเอามาสิบ่ให้ลำบาก
<laughs> โอ้ย บ่ดาว เราก็
เวลาสิเบิ่งซีหลอกซีรีส์ก็บ่เคยมี
<laughs>
ละครก็บ่ได้เบิ่ง เอาเผ็ดบ่อ้าย เอ้า
เอ่อเอาพอดีครับผม
พอดีเนาะ
นี่ล่ะครับเรา ชีวิตเราก็มีเมื่อยมีล้า มีสุขสบาย มีสำบายแหน่ ปะปนกันไปครับผม
เซาเด้อเซาเด้อ มีพริกกินพริก มีเกลือกินเกลือนี่
<laughs> มา ๆ พี่น้องมา
จ้ำน้ำปลาร้าพ่อดาวบ้านดอนก็ยังดี
ตำถั่วครับผม นี่ครับน้ำปลาร้าพ่อดาวบ้านดอนครับพี่น้องครับ
เอาอั่น
แซ่บเดะครับนี่
เอาเครื่องดื่มมากินแก้เมื่อย
อัน อันเว้าซื่อซื่อเด้อครับ แม่นผู้ใดตำบัก ตำบักหุ่งบ่แซ่บ ตำถั่วบ่แซ่บ หลับตาตำใส่ปลาแดกพ่อดาวบ้านดอนเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับพี่น้อง
โอ้
เว้าอีหลี เว้าอีหลี เว้าอีหลีเลยครับ
อันนี้บักถั่ว
ว่าแต่อย่าใส่หลายครับพี่น้อง คันใส่หลาย
บักถั่วแม่แม็กเด้อตำ เลาบอกว่าเลาเอานมอิหยังหดก็บ่รู้
ครับ แม่นแม่น พ่อเว้าสู่ฟังอยู่ว่า
มันแบบ แต่มันสวย มันสวยแบบผิดปกติอีหลีแหม
มันฉ่ำแหมทราย ทรายต้องลองชิมเบิ่งนะครับ
แล้วมันหวานมาก ทรายชิมแล้ว
อื
แม่ <chuckles> ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า
ม ขอบคุณทรายถือตำครับ อืม ผู้ชายอีหลี
อืม
อืม
เนาะ
หวาน
เป็นตากินกับ อั่น ลาบวัวแซ่บ
ครับ ครับ เดี๋ยวให้ใส่หักแล้วก่อนนะครับเด้อ โอ้พี่น้อง พอดีอั่นฟังทางนี้รายการหน่อยเด้อครับ
พอเสิร์ฟพักแล้วล่ะพี่น้องนี่คือสมุงเลยแต่
อู้อู้พ่อพ่อพ่อ
ได้เก็บเริ่มออมมานี่
เสียงไหมครับ เมื่อคักแต่ครับ
ว่าว่ามันได้การอยู่แล้วพี่น้อง
มือ
น้ำแดงจึงครึ่งเลยล่ะ
ผักเฮาโอ้ผักหนอก
ผักเนาะผักใส่ผักอีตู้ผักอีเลิศก็มีอยู่ได้ครับนี่เด้
ผักบัว
ปลูกไว้มันมีงามมันก็เลยเด็ดเลยเนี่ย
ซี่หอมใบมะกรูด
ใบมะกรูดแน่ผักชีหอมผักโบครับ
ถ่ายให้พ่อใหญ่รุ่นเบิ่งครับผม
ลงเลยนี่ละ ผักเนาะผักแก่นขม
พ่อรุ่นนี่ เลาสิบ่ค่อยมักใส่ผักแปลกๆเดะครับพ่อพ่อครับ
โอ้โอ้เสื้อลายผักก็ยิ่งแซ่บหลาย
<laughs>
มีหอดผักแก่นขมนี่ครับนี่เด้อยู่ทางเตอร์ครับเสื้อถึงต้นถึงหลากเลยนะครบสุดฮะอันนี้แบบสุดยอดเลยละพี่น้องเลยโอ้โหเบอร์มะกรูดเทละเบอร์นึง
ควรครับ พี่น้องเอ้ย
ห่วย
ก็เป็นแบบ
ว่ามันน้ำหลายเติบคือแห้งเถอะลูก
โชคดีเด้อครับพี่น้องเอ้ยได้มากินฝีมือพ่อน้อยนี่ครับเฮ็ดแซ่บคักขนาดครับผม
บาดพักยุบมันก็แล้วพอดีแล้วเนาะลูก
แม่นครับพ่อ โอ้ย
โอ้ตอนปลาเปื่อยอย่างคักกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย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  <laughs> แต่แซ่บ
ครึ่งหม้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตามสเต็ปพ่อน้อยก็บอกว่าสองนาทีให้ผักสุกก่อนเนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
<laughs>
รอพักซุปก่อนครับพี่น้องแล้วซิมซิมกันได้ครับพี่น้องบาดก็ยังเป็นตะแสบก็ดอออมปลาเอ็นออมปลาไหล
ครับ อืมหอมกลิ่นผักอีเลิศตำดังมาก่อนหมู่เลยครับพ่อ อ๋อ
ตัวดึงรสชาติ
อ๋อพ่อได้ใส่ผักอีเลิศบ่ก่อครับ
ซื้อ
อ๋อๆเออจำไว้ <chuckles>
เพราะว่าเบอร์คิดได้นี่เฮเบอร์นึง <laughs> โคโลปลูกไว้หันมีงามครับบ่ได้ย้ายมองอยู่อืมก็แซ่บแต่ลูก
อ๋อ แซ่บบ่ครับพ่อ
มีต้องเติมเพลเลย
โอ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
้ อ้าว เรื่องนัวเรื่องเรื่องเค็มได้ได้การแล้วบ่ครับ
พอดีเบิดทุกอย่างเลยเด้
โอ้
ไปลูกอันนี้
ยอมรับในฝีมือเลยครับพี่น้อง
ได้การรอ
นี่ ป่ะไปเบิ่งตำถั่วนำทรายบัดนี้ครับ ยั่วเลยเด้อครับพี่น้องครับตำบักถั่วครับผมตำบักถั่วแม่แม็กครับ แม่แม็กพ่อซีดครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ครับ ใส่ปลาแดกแล้วบ่ครับ
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้สะพอมันเป็นสีแซ่บๆแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ
<chuckles>
เพิ่นบ่ได้ไอ้แต่นั่นเด้อครับพี่น้องครับแบบว่าเราซื้อมากินแล้วมันแบบมันมันมัน
เพิ่นบ่ได้จ้างจ่ายโฆษณาเด้อจ้ะ
เออเว้าตรงๆ
เว้าตรงตรง
แบบเออเราแบบ
แต่ว่าทรายแซ่บ
กับ กับเพิ่นก็เคยจ้างนั่นล่ะครับ แต่ว่าอั่นซื้อมาแล้วมันมันแหมมันติดใจไหมครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันแซ่บ
เพิ่นจ้างกฐินน้อย เอาซิมก่อนได้ตะ แซ่บสมคำเพิ่นว่าบ่ เอ้า
เอ้าซิมบ่ทราย
หยิบเลยหยิบเลย
ซิมตั่ว
มาเด้อ
เอิ้นกินข้าวบ่แม่นเอิ้นหั่นหมู
เอิ้นกินข้าว
อืมจักละแซ่บบักกะดอ พ่อน้อย สุดยอดครับผม
อ้อมไป
แซ่บดีไซ
พอแล้วเนาะ
แซ่บอีหลีแม่น
เจ้าก็ให้มันเอาใจ
ตักตักยอขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ไซ
เอาใจให้
ตำถั่วไหมครับ
ใส่บักกอก
อืมคุณครับเบิ่งแหน่ครับ
เป็นร้อย
มาได้ครับพี่น้องบัดนี้กินอ่อมปลาเอ็น
เหนียวตุ๋ยบ่
อืม
ให้เป็นแนวเข้ามาเด้อ
บ่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ได้ที่แล้วบ่ลูก
เป็นบ่วงเป็นบ่วงเลยครับพี่น้อง
ตอนใหญ่เท่าไหร่
<laughs> เอาเลยครับพ่ออ๋อแขวบ่ค่อยปานใดครับ
แก้วแก้วมีค่อยดีไปไหนส่วน
ปวดอีกแล้วบ่
เป็นเป็น
มีมีได้ปวดแล้วแต่เราต้องระวังเด้ หามันปวดมามันยากจ้ะ
ปวดข้อยก็จัดให้ข้อยบ่ได้ยาก ยกข้าวมาให้กินนำแหน่ใจ
เอา
คักขนาดนี้ครับพ่อ
อืมติดนี่
นี่พ่อน้อยต้องค่อยๆยำครับ
เหนียวตุ้ยบ่
แซ่บครับพี่น้อง
ก็บ่เหนียวมากเด้อ
สุดยอดเลย
บ่มันของเราน่ะมันมีตั้งแต่ข้าวอันนั้น
มามากครับ
มีแต่ข้าวสาร
คอยเนี่ยเขา
กฐินน้อยช่วงนี้เป็นผมกระเซอะกระเซิงแหน่เด้อพี่น้อง
จำเลย
<laughs> เนี่ยมา
เอาออกแหน่ในบักเขือเทศน่ะ
เอาจำบักถั่วสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักคำแหน่ซาย
ใจ ในบักเขือเทศนี่ยังติดผมน่ะ
<laughs>
เอากิน
ก็เนาะคนตำโทก็แบบนั้นแหละ
นี่พี่น้องคำเข้ากฐินน้อยครับน้อยๆแจ๊ะ
ตำโท แม่แม็กเพิ่นมาส่ง
<laughs> เยี่ยมนะซาย
กระเซ้าจนโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแม็ก
หวาน หวานครับ
โคแซ่บซ้ำนี่โคหวานซ้ำเลยตัวมาเด้อครับพี่น้องบาดนี้เอาอีดีแล้วได้ครับบาดนี้
เดี๋ยวไปใส่
อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินอ้อมปลาเอียนเด้อมื้อนี้
เด้อปะนาง มื้อนี้สิไปสอนได้แล้วอะ
โอ้ยรถขาอ่อนกันนะ
สวัสดีครับ
ก็ดีให้เราหยุดได้ไปซ่อน
อืม ประชาสิเมือบ้าน ว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นก็เลากลับมาพู้นล่ะ
แม่ย่าบ่ค่อยสบาย
ย่าคิดฮอดลูกไผ่
<laughs> บินเลย
อืม
สงสัยอยากกินข้าวผัด
วิน
แต่มาเล่าแบบสู่หนักโทษเนาะหมู่พาไปด้านสู่ป่า
เขาเห็นแต่ พินิจนั่นแหล้ว
มันอาจจะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานำอ้ายซ้ำ
ผู้เฒ่านำเขามาลูก
อืมหลายอย่าง
เมื่อวานเมื่อก่อนฮ้อนๆเนาะมื้อนี้หนาวเสย
อืม
หนาวว่ะ
เราเฮ็ดเวียกหลายเรา ถ่ายคลิปหลายเราเมื่อย
เสือมัด เสือมัดเงาเลยเด้ครับ
ไปหาสูบปลา
อืม ลูกปลานี่เมื่อยเลยเด้อผม
ผักแกนขมครับพี่น้องเสือมัดเงาเลย
มีหูเมื่อดอกตอนหาน่ะมันมัน
ล้างหญ้าล้างหยังว่าติครับผม
แม่น
นั่งทำงานอยู่บ่เองเศร้าแล้ว
อืมมันเมื่อยแล้วมันเกินแห้ง
อืมแซ่บอีหลีครับพี่น้อง
หากินยากเด้อครับ
ยากแล้ว
เมนูหายาก
คันมีแต่พ่อใหญ่สมจิตนี่ไม่ได้กิน
เออแฟนคลับเราดีใจแต่เด้
ข้างนอกคือกรอบ
ไอ้พวกนั้นสมจิตขึ้นน่ะ
กรอบอีหลีบ่
วันนี้สมจิตมาแล้วเขาอ่ะ
โซ่เพิ่นกินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นกินทุก
อืม
เอาเลยเพิ่น
ตากฮ้อนแห้งหมดแล้ว
ตากแห้งไว้พร้อมเพิ่นว่าโอ้ว่ะ
ส่ำใดส่ำหนึ่งผู้ใดสิได้ปลาเอี่ยนไปตากแห้ง
คุณกับตาสน
<laughs> ตั้งแต่คุณรูปรอว่า กินน้ำอยู่เพิ่นว่ามื้อนึง
หากินไม่เป็นนะ แต่เฮาก็ยังมีปัญญาหากิน
อืม
โอ้แต่ว่าอั่นเดี๋ยวจำจิตเลาคำนำนำนำคลองปลาไหลแต่ว่าโอ้ต้องยอมรับฝีมือครับ
เราเซียนอันดับหนึ่งเลยนะ แถวบ้านคำกัง
ต้องเอาไป ปะทะกับน้าปุ๋ยแทงปลาไหล
คนละสไตล์
คนละสายกันเดะ
อีลุงเราบ่แทงเลยจ้ะ
นี่ สายเบ็ดเด้อไทย
เขาลืมหยังว่าสิเฮ็ดแนวแทงปลาไหลมาให้เรา
คุ้มเอาเด้พ่อพ่อ
มันไม่ได้เพื่อแท่ง
บ่ตำอยู่ว่าพอแทงนี่เป็นเนาะมัน
ครับผม
มีหัวจักตอนมันถือ
คุ้มมัน คุ้มนี่เฮ็ดให้ให้ดำได้เลยครับบ่ต้องบ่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 เอานั่น
เลาบอกว่าอาวุธต้องครบมือ
ตำเบาให้ฟังอยู่ ไม่พอแทงนี่เป็นเนาะ
อีลุงเราก็บ่แทงเด้จ้ะ <chuckles>
เดี๋ยวทรายไปแทงเอง
อืม
เที่ยวนึงแทงอยู่
แท่งมีเป็น
หนองย่างแต่หลายปีแล้วล่ะ เขาสู่พี่น้องฟังก่อนแทงปลาไหล
ถ้าสิไปแทงหม้องใดล่ะจ๊ะแทงลำไปบ่
แทงว่ามัน หูก็คือมีที่เศร้าได้เพิ่นคือเก่งน่าจะอยู่นะ แทงได้ก็มีถือ ที่แท้มันถืออยู่เพราะมีหูจัก
อืม
วันนี้ได้ตัดสินใจโคตรอ้อม อ้อมใหญ่กว่ากระโตกพาเขา โคตรมาไปไปเห็นห้อยเลือดแดงๆมันอยู่นี่ว่าละเสียงดังโอ้โอ้แล้วมันบืนไปน้ำหู
อืม
น้ำแห้งกระเทิน โคตรไปน้อยนึงเราหางซี่ขลาดนะ แล้วเบิ่งว่าถือสองมองบัดเอามาได้เลือดแดงจึงคืนอยู่โอ้มีหูจักตอนมันถือสินะ
คือถือแทงถูกแล้วเราบ่รู้จักตอนมันถูกเนาะครับเนาะ
อืม
แม่นลูกพ่อ
แต่ว่ามันก็สิเป็นแบบ
พ่อมีเคยทางนั้น
มันก็สิเป็นสู่ สู่แหลมเราอยู่เดะครับพ่อ
นักที่ตมกันเหนียวเหนียวได้ที่ตมทำ
เคยแทงแล้วบ่
เคยแทงได้สองตัวครับในชีวิต
เนี่ยมัน
แต่ว่าก็บ่ได้ไปหานำพ่อลุงเป็นกิจจะหยังแล้ว
มื้อนั้นน่ะปุ๋ยให้ทรายลองจับเบิ่งอยู่ ตอนมันถูกแล้วนั่นแหม
มันสิหมุนเกียเป็น
ทรายก็บ่รู้สึกหยังดอกพ้อ
มันตีงอยู่บ่ลูก
บ่ ทรายบ่รู้สึกหยัง
เขาบ่รู้จัก
ตำย้านแทงไปถูกงูแล้วห่ามันจับลงไปก็สิสะเดิดเอา
บ่ ทรายย้านถูกแทงถูกนิ้วตีนเจ้าของ
อ้าว
หรือว่าขี้ตมทามมันแน่นเวลามันตีงแล้วเฮามีหูจักบ่ซั่น
ทางของแถมกบก็ยังขนาดถึงดังบบมันก็ยังมีจักอยู่
อืม
บ่รู้เรื่องเลย
อืม ถอดขึ้นมาแล้วโดดไปเฉย
เอาแม่ กิน
โอ้แซ่บดีครับพี่น้องครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
อ่อมปลาไหล
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางทั้งไอ้หยินครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
อย่างแซ่บเลยครับมาเด้อครับพี่น้อง